คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่คะ เมื่อเจ้านายให้หาเลขครุภัณฑ์ อันดับแรกค่ะ เราก็ต้องหาจากระบบคอมพิวเตอร์ หรือระบบ เอ็ม ไอ เอส และอุปสรรคที่เรามักจะเจอบ่อยๆนะคะ ก็คือระบบ เอ็ม ไอ เอส ล่ม หรือระบบคอมพิวเตอร์มีปัญหา ดังนั้นนะคะ เราต้องหาวิธีต่อไปค่ะ ก็คือตรวจสอบจากแผ่นการ์ดปัญหาก็คือใช้เวลาในการสืบค้นข้อมูลนาน เนื่องจากครุภัณฑ์ของสำนักงานเขตมีจำนวนมาก และบางรายการก็ไม่ได้ระบุเลขครุภัณฑ์ไว้ที่ตัวครุภัณฑ์อีกด้วยค่ะ
โอ้ยหาไม่เจอสักที
แต่คุณก็ไม่ต้องปวดหัวกับปัญหานี้อีกต่อไปแล้วนะคะ วันนี้เขตบางบอนขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่
สวัสดีครับ ระบบการจัดเก็บ วัสดุครุภัณฑ์ที่ผ่านมา ไม่ว่าหน่วยงานต่างๆก็แต่ก่อนเขาทำโดยระบบคอมพิวเตอร์ เอ็ม ไอ เอส และจากแผ่นการ์ดเท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมานี้ไม่สามารถที่จะรวบรวมวัสดุครุภัณฑ์ทั้งหมดที่มีได้ ในการสืบค้นหา แต่ก็ปัญหาส่วนหนึ่งก็คือถ้าเก็บไม่ครบ หรือเจ้าหน้าที่ที่เก็บนั้นย้ายไป ก็ทำให้การค้นหาลำบากมาก สำนักงานเขตบางบอนได้คิด นวัตกรรมใหม่ในการที่จะ มาทำให้การค้นหาครุภัณฑ์ที่มีอยู่ประจำเขตหรือในโรงเรียนในพื้นที่ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยคิด ติดตั้ง คิว อาร์ Code ที่ครุภัณฑ์ทั้งหมดที่มีอยู่ วิธีทำงานก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะฮะแค่ เรา สำรวจครุภัณฑ์ที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็เอา คิว อาร์ Code ไปติดไว้ในแต่ละชิ้น นะครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาก็สำรวจแล้วก็แบ่งเป็นแต่ละฝ่ายไปสำรวจมาแล้วก็ทำ คิว อาร์ Code ไปแปะแปะไว้แล้วก็เอาแค่มือถือเนี่ยไปสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถที่จะค้นได้หมด ไม่ว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นจะอยู่ไม่อยู่แค่เอา คิว อาร์ Code มาสแกนก็สามารถที่จะตรวจสอบครุภัณฑ์อันไหนที่จะซ่อมอันไหนที่จะจำหน่ายในแต่ละปีได้อย่างสะดวกสบายนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่เขตบางบอนนำเสนอนะครับขอบคุณมากครับ
น้องจอยเป็นอะไรลูกหัวยุ่งเลยเนี่ย
หาทะเบียนคุมครุภัณฑ์อยู่ค่ะฝ่าย
ฮะ รายการอะไรลูก
แอร์ตัวนั้นนะคะ
แอร์มันเป็นอะไรเหรอ
มันเสียค่ะ
มันเสียจะซ่อมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มานี่มาน้องจอยไม่ทันสมัยเลยพี่ทำ คิว อาร์ code ไว้ให้แล้วมามาดู น้องจอยเห็นไหม คิว อาร์ code ติดอยู่ที่แอร์ตัวเนี้ยน้องจอยเอามือถือมาสแกนได้เลยนะลูกนะไม่ต้องไปเสียเวลาหาอีก
ได้ค่ะ แค่สแกน คิว อาร์ Code ก็หาข้อมูลครุภัณฑ์ได้แล้ว จากเรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย เย้
เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ครุภัณฑ์ จากเรื่องยากๆ ก็กลายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว ทั้งยังลดระยะเวลา อำนวยความสะดวกให้กับบุคลากร โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ และสามารถนำไปต่อยอดได้อีกด้วยค่ะ